สวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้วครับเมนูยามเย็นมื้อนี้ครับนี่ ผัดกะเพราไก่ครับนี่ผัดกะเพราไก่ แล้วก็แต่เป็นชิ้นปีกไก่นะครับนี่มาใส่พริกแกงนี่ พริกแกงเอาไปผัดให้เข้ากันเนาะ เอาน้ำเปล่า ใส่ลงไปนิดหน่อยเพราะมีน้ำอ้อยเยาะอ้อยเยาะเอาไว้ซาวเข่ากินเนาะครับผมเนี่ย จะได้ไม่แห้งเกินไปไม่แห้งเกินไป มีน้ำอ้อยเยาะราดกินกับข้าว
เยอะ
ข้าวสวยร้อนๆนี่แซ่บครับ
น้ำมันบ่ใส่
นี่ ผมชอบจัดจ้านจัดจ้านใส่พริก
บ่ใส่หลาย
แกงเยอะๆเลย ผมชอบเผ็ดครับ ผัดให้เข้ากันทั่วถึงเนาะ เครื่องปรุงก็ปรุงไปเสร็จเรียบร้อยครับ ทั้งน้ำปลาทั้ง น้ำตาลทรายก็มาใส่เพิ่มลงไปสักนิดหน่อยเนาะเพราะจะได้มีความหวาน
ว่า
แก้เผ็ดนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะ นี่ครับแซ่บนัวเฮ็ดกินด้วยง่ายใส่ผงนัวลงไปเนาะ ตามชอบชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ
น้ำมันหอย
นี่ ตามด้วยน้ำมันหอย เพิ่มรสชาติความแซ่บเพิ่มสีสันลงไป
ตามด้วยนิด
นี่ครับ จะมาตามไปด้วย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนี่จะได้กลิ่นหอมชวนหิวรสชาติจัดจ้านแซ่บๆนัวๆครับ
พอ
จัดเต็มที่ผัดให้เข้ากัน ให้ทั่วถึงทั่วกระทะครับ โอ้โห กลิ่นละหุยละหายกลิ่นหอมชวนหิวมากๆเลยครับ
นี่
นี่ครับ
หน่อย หน่อยใจหน่อย
จัดลงไปเลยเต็มที่ครับ
หน่อย
ของแซ่บของนัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆตามแบบบ้านๆนี่ครับ นี่ครับปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยมาใส่ตามลงไปด้วย ใบกะเพรา
ใส่หลายอีก
เก็บสดๆจากสวนมีทั้ง ดอกกะเพราอ่อนๆครับนี่ใส่ลงไปเลยจัดจานจัดจานจัดเต็มจัดเต็มครับนี่ สีสันจัดจ้านมากๆ กลิ่นหอม ชวนหิวมากๆ เนี่ยแหละครับ ป้าทำอยู่ทำกินง่ายๆ ของชอบของแซ่บของมักครับ กินมื้อไหนก็แซ่บทุกเวลาครับผม นี่ครับ พร้อมอยู่พร้อมกิน ปิดไฟ พร้อมเทลงใส่ถ้วยใส่ชามบิ๊กๆ ครับ มาตักใส่ชามบิ๊กๆ ไปเลย นู่นแหละครับ โอ้โห สีสันนะครับ จัดลงไปเลย ได้เยอะมากครับ นี่ปีกไก่ครับ ปีกไก่ใส่ลงไปหมดเลย จัดเต็ม ของแซ่บของนัว แซ่บทุกเวลาที่ได้กินครับ มาครับ มากินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟกันก่อนเลย จะจัดจ้านขนาดไหน โอ้โห กำลังร้อนๆ เลย กินไอความร้อนระหุยเลย คำแรกเต็มช้อน จัดจ้านครับ จัดจ้าน นัวนัว แซ่บๆ เลยครับ มาพร้อมกินจัดเต็มแล้วครับผม ผัดกะเพราชิ้นปีกไก่ครับ ว้า แซ่บมาก แซ่บมากครับ เมนูมื้อนี้ เมนูทำอยู่ทำกินบ้านๆ บ้านปลาสายเปย์ครับ